สวัสดีครับท่านผู้ชม เกมบันทึกลับสามก๊กนะครับ ก็โอเคนะฮะ จากคลิปเมื่อวานที่ผมลงไปนะครับ พลังรบทีมผมเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ สามแสน นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนวันนี้นะครับ วันนี้ก็พุ่งขึ้นไปเป็น ห้าแสนสองหมื่นสามพันหกร้อย นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ พลังรบเพิ่มไปประมาณ สองแสน นะครับ คือเกมนี้พลังรบขึ้นค่อนข้างไวนะฮะขึ้นค่อนข้างไว แล้วก็ที่ผมพูดใน ช่องคอมเมนต์นะฮะว่า ถ้าชอบเอฟเฟกต์ skill เอฟเฟกต์ตัวละครแบบ สวยๆงามๆเนี่ย ก็เกม โอ เอ็ม จี สอง นะครับ ส่วน ถ้าชอบระบบขุนพลชอบระบบการตีบวกการอะไรเนี่ย ก็เกมบันทึกลับสามก๊กนะครับทำไมเกมบันทึกลับสามก๊กถึง เป็นเกมที่ผมบอกว่า ระบบ ขุนพลมันเข้าใจง่าย ระบบขุนพลระบบตีบวกนะครับ <coughs> มา ทีมผมเนี่ยผมจะเล่นเป็นวุยก๊กนะฮะเล่นวุยนะครับ วุยมันก็จะมีเอ่อพวก หลักๆนะฮะก็จะมีเตียวคับนะฮะมีเตียวเลี้ยวนะครับมีเคาทู แฮหัวตุ้นนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็ น่าจะเป็นซัวเหงียมนะฮะ วุยก๊กจะหลักๆก็จะจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระบบขุนพลที่ผมบอกว่ามันง่ายนะฮะมันเข้าใจง่ายก็คือหนึ่ง การเลื่อนขั้นนะครับ ถ้าเป็นเกม โอ เอ็ม จี สอง เนี่ย ถ้าเราจะเลื่อนขั้นหรือเราจะตีบวกขุนพลเนี่ย ถ้าเราจะตีบวกหนึ่ง สอง สามเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องใช้หินเลื่อนขั้นหรือว่าหินตีบวกนะครับ แต่ถ้าเราจะทำบวกสี่บวกห้าบวกหกเนี่ย เราต้องใช้ขุนพลซ้ำกันนะครับขุนพลซ้ำกันหนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับเพื่อมาเป็นวัตถุดิบในการตีบวกเลื่อนขั้นต่อไปนะครับแต่ เกมบันทึกลับสามก๊กเนี่ยเวลาเราจะเลื่อนขั้นนะครับ เราจะต้องหาของสี่อย่างมาใส่ให้กับขุนพลเรานะฮะ อ่ะสมมติว่าอันนี้เตียวคับนะฮะตอนนี้เตียวคับผมอยู่ที่ ขั้นที่ สามจุดสาม นะครับขอเรียกว่า สามจุดสาม แล้วกันเนาะ ขั้นที่ สามจุดสาม นะครับก็ต้องการแหวน แหวนบวกสามนะฮะสามสิบชิ้นนะครับ เราหาได้จากไหนนะฮะ คือไอ้พวกของ เรื่องขั้นพวกนี้นะครับเราหาได้จาก dungeon หลักหรือ dungeon ทั่วไปนะครับยิ่งเราเล่นไปด่านไกลๆเนี่ยเราก็จะได้ของแบบนี้มาเยอะมากนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มี drop ใน dungeon เนี่ย เราสามารถรวมเอาได้นะครับก็คือสมมุติว่า เอ่อมันต้องการแหวนบวกสามใช่ไหมครับเราก็สามารถหาแหวนบวกหนึ่งนี่ฮะ เราสามารถเอาแหวนบวกหนึ่งเนี่ย หาแหวนบวกหนึ่งมาเพื่อมารวมเป็นแหวนบวกสามได้นะครับแต่เราก็ต้องใช้คัมภีร์ไอ้ม้วนรวมเครื่องประดับนี้ด้วยนะครับแต่ว่า ระหว่างที่เรากดกวาดล้างหาแหวนบวกหนึ่งเนี่ย เราก็จะได้ไอ้คัมภีร์นี้มาในตัวนะครับก็คือ two in one นะครับ two in one พูดง่ายๆนะฮะ อ่ะแหวนสามสิบชิ้นนะครับแหวนบวกสาม สามสิบชิ้นนะครับเราก็หามาใส่นะฮะ เราก็จะได้โจมตีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหน่วยป้องกันกายภาพ สามสิบเจ็ดหน่วยนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นจี้นะฮะหรือเป็นสร้อยนะครับ นี่นะฮะจี้เราก็สามารถหาได้จากดันเจียนทั่วไปนะครับนี่ อันนี้คือผมสามารถรวมเป็นจี้บวกสามได้นะครับเพราะว่าผมมีจี้บวกหนึ่งอยู่ห้าอันนะครับ มันก็จะรวมจี้บวกสามได้ห้าชิ้นนะฮะ อ่ะผมจะรวมให้ดูนะโอ้ได้เจ็ดชิ้นนะครับ อ่ะกดไปโอเค เป็นเจ็ดทับสามสิบนะครับ อ่ะเป็นเก้าแล้วนะฮะ เป็นสิบนะครับอ่ะก็เป็นสิบทับสามสิบนะครับก็ต้องหามาใส่ให้มันครบนะครับต่อไป เป็นสร้อยนะครับสร้อยก็อ่ะรวมได้ก็รวมไปสองชิ้นนะฮะ ก็เป็นสองทับสามสิบนะครับก็ต้องหามาให้มันครบนะอันนี้ต่อไป ก็น่าจะเป็นกำไลนะครับเป็นกำไลบวกสามนะฮะ อันนี้คือระบบการตีบวกขุนพลหรือการตีบวกการเลื่อนขั้นขุนพลนะครับต่อไปเป็นการอัพเลเวลนะฮะ การอัพเลเวลก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดไอ้ม้วน อี เอ็กซ์ พี ข้างล่างเราเนี่ยถ้าเรามั่น ถ้าเราไม่มั่นใจว่าจะพอไหมนะครับเอาสมมติว่า ผมมีม้วน อี เอ็กซ์ พี อยู่ อี เอ็กซ์ พี สีฟ้าอยู่หนึ่งร้อยม้วนนะครับ ไอ้ตรงคำว่าอัพเวลตรงขวามือตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นจุดสีแดงนะครับแสดงว่าม้วนคัมภีร์มันพอในการอัพเลเวลต่อไปนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นจุดสีแดงนะครับ สมมติว่าผมมีคัมภีร์อยู่เก้าสิบม้วนนะฮะ แต่ตัวขุนพลเนี่ยมันต้องการ หนึ่งร้อยม้วนนะครับ มันต้องการหนึ่งร้อยม้วนนะฮะแต่เรามีอยู่เก้าสิบไอ้จุดสีแดงตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้นนะฮะ แต่กลับกันถ้าเรามีม้วน คำเอ่อม้วนอัพเลเวลหรือว่าม้วนคัมภีร์เนี่ย สักหนึ่งร้อยหนึ่งชิ้นนะฮะ จุดสีแดงตรงนี้ก็จะขึ้นนะฮะพอมันขึ้นเราก็จะรู้ได้เลยว่า มันสามารถอัพเลเวล ต่อไปได้นะครับผม อันนี้คือการอัพเลเวลนะครับก็ค่อนข้างสะดวกสะดวกดีนะฮะเราจะได้ไม่ต้องไปกะเอานะครับจะได้ไม่ต้องไปกะเอาว่าเออคุณเออคัมภีร์เท่านี้มันจะพอไหมคัมภีร์เท่านี้มันจะพอหรือเปล่านะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องคาดเดาเองนะก็คือจุดสีแดงตรงนี้มันจะบ่งบอกได้เลยนะฮะ เราสามารถวงได้นะครับโอเค ต่อไปเป็นการเพิ่มดาวนะฮะการเพิ่มดาว ไอการเพิ่มดาวเนี่ยมันจะเหมือนกับ โอ เอ็ม จี สอง ที่เป็นการตีบวกขุนพลนะฮะ การตีบวกขุนพลของ โอ เอ็ม จี สอง เนี่ย มันจะใช้ขุนพลซ้ำกันใช่ไหมครับแต่ว่าการเพิ่มดาวเนี่ย ไม่ได้ใช้ขุนพลซ้ำกันนะครับแต่มันจะใช้จำนวนเศษนะฮะนี่เห็นไหมครับ ตอนนี้เตียวคับผมหนึ่งดาวนะฮะ ถ้าผมต้องการที่จะทำเตียวคับเป็นสองดาวเนี่ย ผมก็ต้องมีเศษเตียวคับหกสิบเศษนะครับถึงจะทำเป็นสองดาวได้นะฮะ อันนี้คือหลักการเพิ่มดาวนะครับยิ่งจำนวนดาวสูงเศษที่ต้องใช้ก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะครับ ใช้เฉพาะเศษนะฮะแต่การเพิ่มดาวเนี่ย skill ก็จะแรงขึ้นนะครับ อ่ะตอนนี้ผมเตียวคับผมหนึ่งดาวนะฮะมาดูกันว่า skill มันจะ damage skill จะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ ถ้าผมตีบวกสองนี่ครับเขาเขียนบอกอยู่นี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 ่ นี่ครับ แม่ทัพ แม่ทัพสองดาวนะครับ จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าแม่ทัพสามดาวก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาง่ายๆยิ่งดาวขุนพลมันสูง skill มันก็จะยิ่งแรงนะครับ แล้ว ถ้าเกิดเตียวคับมีสี่ดาวนะฮะ ก็จะขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีความสามารถพิเศษบวกเข้ามาอีกนะ สังเกตว่าบรรทัด ข้อความ skill มันจะยาวขึ้นนะครับ ผมจะอ่านให้ฟังคร่าวๆนะฮะ มันบอกว่า ทำ damage กายภาพใส่ศัตรูนะฮะ และตำแหน่งใกล้เคียง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ การโจมตีครั้งนี้มีอัตรา cri ต่างหาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะเดียวกันอัตราหลบหลีกของตนเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ แม่ทัพสี่ดาวปลดล็อกนะฮะ ต้องทำเตียวคับเป็นสี่ดาวนะครับ แล้วถ้าห้าดาวนะฮะ ห้าดาวก็จะขึ้นไปเป็น สองร้อยสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกดาวก็เป็น สองร้อยสิบสอง นะครับ เจ็ดดาวนะฮะ ดาวสุดท้ายดาวที่เจ็ดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ แต่อัตรา critical ต่างหากเนี่ยขึ้นมาเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนแรกมัน สามสิบห้า นะครับ นี่ อ๋อไม่ใช่นะครับ อ๋อถูกครับ ถูกแล้ว ตอนแรกเป็น สามสิบห้า นะครับ จำง่ายๆเลยนะครับ สามสิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ สามสิบห้า ยี่สิบห้า อันนี้เป็น สี่สิบ สามสิบ นะ ก็เพิ่มมาอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาง่ายๆคือดาวยิ่งเยอะยิ่งโกงนะฮะ ยิ่งจำนวนดาวมันเยอะ จำนวนดาวขุนพลเยอะเนี่ย skill ก็จะยิ่งแรง แล้วก็ความสามารถ skill ก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ ต่อไปเป็นการพัฒนานะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนกับการอัพดวงจิต หรือว่าการอัพดวงจิตขุนพลของเกม โอ เอ็ม จี สอง นะฮะ ที่มันใช้เป็น ไอ้ก้อนก้อนดวงดาวสีฟ้าๆนะครับ ในการมาบวกค่า stat อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ผมจะติ๊กเป็น สิบ ครั้งนะครับ สิบ ครั้งใช้ ห้าสิบ นะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เรามีอยู่ ยี่สิบแปด ทางเกมมันก็จะหัก มันก็จะหักแค่ ยี่สิบแปด นะครับ มันจะไม่หักถึง ห้าสิบ นะฮะ กดไปนะครับนี่ ก็จะได้โจมตีมา สิบสาม หน่วย ได้เลือดมา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หน่วยนะครับ ป้องกันกาย สาม หน่วย ป้องกันเวท สิบสาม หน่วยนะครับ เราก็กดบันทึกไปนะครับ พลังรบและค่า stat ก็จะเพิ่มมา โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพัฒนา นะครับ ต่อไปข้อความนะ ข้อความก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นเกี่ยวกับค่า stat ของขุนพลเราเลยครับ ข้อความ ข้อความก็คือ stat ทั่วไปนะครับ ก็คือพวกโจมตีเลือดนะครับ ป้องกันกาย ป้องกันเวท แล้วก็ skill นะครับ แล้วก็นี่นี่นะครับนี่ การเพิ่มดาวนี่นะมาดูในหน้านี้จะดูง่ายนะมาดูในหน้าข้อความดูง่ายนะครับนี่เห็นไหม ร้อยหกหกสิบ ร้อยหกหกสิบนะร้อยเจ็ดสี่สิบห้าร้อยแปดสามยี่สิบนะอ่ะมันก็จะค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มมาตามจำนวนดาวของขุนพลเรานะครับ อ่ะตอนที่เตียวคับผมนะฮะมี เอ ที เค หรือว่ามีค่าโจมตีเนี่ยประมาณ สี่หมื่น นะฮะอ่ะตีไป สี่หมื่น แล้วกันนะครับแล้วก็มีเลือดอยู่ประมาณ สามแสนสองหมื่น นะครับมีป้องกันกายป้องกันเวทประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับ บุพเพนะฮะบุพเพก็คือจับคู่หรือว่าคู่หูนะฮะ นี่ครับ ทีมผมมันมีเตียวเลี้ยวเพิ่มมาด้วยนะครับลงสู้พร้อมกับเตียวเลี้ยวนะฮะจะได้ เอ ที เค เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าลงพร้อมกับเตียนอุ้ยนะฮะ ก็จะได้เพิ่มมาอีกเป็นเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าลงพร้อมซูมาอี้ไม่ใช่ซูมาอี้ครับขอไป อีกึ่มนะฮะอีกึ่มเป็นตัวส้มนะฮะอีกึ่มเป็นตัวส้มแล้วก็ต่อไปเป็น แห้งหัวเอียนนะฮะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์แดงนะฮะ เอาง่ายคือเป็นจับคู่แหละนะครับเป็นจับคู่นะครับพูดง่ายๆประมาณนี้นะครับตัวอื่นๆก็เหมือนกันนะฮะนี่ อย่างเตียวเลี้ยวก็เหมือนกันนะครับพัฒนาเพิ่มดาวนะฮะ อัพเลเวลเลื่อนขั้นมันก็เหมือนกันหมดนะฮะมันจะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะโอเคนะครับโอเค ทีมผมก็มีประมาณนี้นะครับอ๋อลืมบอกเตียวเลี้ยวผมเพิ่งสุ่มได้วันนี้เลยนะครับ <coughs> เพิ่งสุ่มได้เตียวเลี้ยววันนี้เลยนะครับก็เอาลงทีมปั้นอะไรให้มันเสร็จสับ ไปเลยนะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะฮะ การรีไซเคิลหรือว่าการ reborn ขุนพลที่เราไม่จำเป็นต้องที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยนะครับ คือแต่ว่าเกมนี้เนี่ย มันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะฮะก็คือขุนพลที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย เราจะรีไซเคิลขุนพลที่เราไม่ได้ใช้ไม่ได้นะครับเอาง่ายๆคือตัวที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย มันรีทิ้งไม่ได้นะครับมันรีทิ้งไม่ได้ แต่มันจะมีประโยชน์ตรงนี้นะฮะเข้ามาที่คำว่าพัฒนานะครับแล้วก็ แบบภาพแม่ทัพนี่นะฮะ มีวีมีโจ๊กมีง้อมีกองกำลังหรือว่าขุนศึกนะครับเป็นกกดิโป้นั่นเองนะฮะ ก็คือขุนพลที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเราก็จะนำมาใช้ในหน้านี้นะครับ ก็คือในภาพนี้นะฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นว่ามันเขียนว่าค่าแบบภาพเจ็ดสิบใช่ไหมครับ ค่าแบบภาพเจ็ดสิบเนี่ยมันจะเอามารวมกับหลอดข้างล่างตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม อ่ะสมมุติว่าเตียวคับผมถ้าผมเปิด ค่าแบบภาพของเตียวคับเนี่ยจะได้มาเจ็ดสิบใช่ไหมครับ มันก็จะมาบวกหลอดข้างล่างนี้เจ็ดสิบบวกอีกสิบที่มีอยู่ก็เป็นแปดสิบนะฮะ แล้วก็บวกกับเตียวเลี้ยวอีกห้าสิบก็เกินเกินหนึ่งร้อยนะครับเกินหนึ่งร้อย ถ้ามันเกินหนึ่งร้อยหรือว่าเกินที่ทางเกมกำหนดเนี่ย เราจะได้ค่า stat ตรงนี้นะครับ ก็คือได้ เอช พี หรือว่าเลือดเนี่ยได้เลือดมา สี่หมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังรบบวกมาประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น นะฮะค่า stat ไอเลือด สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็ damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับพลังรบเพิ่มประมาณ สองหมื่น นะฮะ ยิ่งไอ้ค่าแบบภาพตรงนี้มันเยอะนะครับ มันก็จะได้ค่า stat ตรงนี้เยอะนะฮะ ค่าแบบภาพผมตอนนี้มีอยู่หกร้อยสิบนะครับ ไอ้ค่าแบบภาพเนี่ยมันจะนี่นะฮะ นี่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 ค่าแบบภาพเอ่อค่า ห้าสิบ ร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย หกร้อยนะครับ เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับนี่ เรามาดูได้ตรงนี้เลยนะครับ โอ้ก็เยอะมากนะ เยอะมากนะครับ โอ้โห เลื่อนจนขี้เกียจเลยมั้ง โอ้โอ้เป็นว่าช่างมันนะฮะ เอาเป็นว่าขุนพลที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย เราสามารถเอามาลงหน้านี้ได้นะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็การรีไซเคิลหรือว่าการ reborn ขุนพลเนี่ย จะใช้ประมาณ สามสิบ ทองนะครับ ใช้ประมาณ สามสิบ ทองในการ reborn หรือว่าการคืนค่าเริ่มต้นของขุนพลนะฮะ ใช้ประมาณ สามสิบ ทองนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ย อุปกรณ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ทองนะครับ ก็คือรีทิ้งไปได้เลยนะฮะ ส่วนสมบัติผมไม่รู้แฟชั่นไม่รู้ skill ท่าประสาทไม่รู้นะครับ เพราะว่าผม เพิ่งเล่นได้สองวัน นะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าผมเพิ่งเล่นได้ไม่เกินสามวันนะฮะ มีคลิปที่หนึ่ง มีคลิปที่สอง คลิปที่สาม โอเค วันนี้เป็นวันที่สามที่ผมเล่นเกมนี้นะครับ อ่าโอเค เวลาที่เหลือเราจะไปดูไอ้นี่กันอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขออนุญาตตีบอสก่อนนะครับ อ่ะไปเลยนะฮะ มาเรามาดูหน้าตีบอสกัน เดี๋ยวจบตรงนี้ผมพาไปลงหอคอยนะครับ อือหือเจ็ดแสนนะฮะ อ๋อผมลืมว่า damage คูณสองนะครับ เมื่อกี้ damage เตียวคับเจ็ดแสนใช่ไหมฮะ ถ้าไม่ได้คูณสองเนี่ย มันจะเหลือประมาณ สามแสนห้านะครับ แหมแอบตกใจนะครับพอดี เห็น damage มันเยอะแปลกๆนะครับ อันนี้เป็น skill ประสานนะฮะนี่ที่เป็นแรดวิ่งผ่านนะฮะ แล้วก็จะมีสถานะมึนงงให้ด้วยนะครับ ทีมผมก็มีทั้งวุยทั้งจกเลยนะฮะ มีวุยมีจกมีขุนศึกนะครับ ผมไม่ได้ว่าจะเล่นก๊กผสมนะฮะ คือตอนนี้ผมกำลัง สุ่มหาขุนพลแดงนะฮะ สุ่มหาขุนพลแดงของวุยก๊กอยู่นะครับ ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นแฮหัวเอียนนะครับ ที่เป็นตัวธนูนะฮะ เป็นขุนพลแดงวุยก๊กนะครับ เอามาใส่ในทีมนะฮะ ก็จะถอด อืม ถอดเกียงอุยออก แล้วก็แอหัวเอียนมาใส่นะครับ แล้วก็เอาเกียงอุยไปใส่แทนหัวโตนะ เอาหัวโตใส่แทนบางทองนะครับ มันก็วนอยู่แบบนี้แหละนะครับ ความสนุกของเกมนี้คืออะไรนะครับ คือพลังลบที่เพิ่มแบบ พลังลบมันไปไวนะครับ กล้าพูดเลยว่าพลังลบมันไปค่อนข้างไวนะครับ อ่าโอเค อันนี้เป็น skill ประสานนกฟินิกซ์นะครับ โอ้โห damage ล้านหนึ่งเวอร์ไปแล้วนะฮะ คือการตีบอสตรงนี้เนี่ย เราตีได้แค่ห้า turn นะครับ อ่ะโอเคจบ สังเกตตรงซ้ายมือบนนะฮะ มันเขียนว่าเงื่อนไขต่อสู้ห้ารอบนะฮะ รอบในขณะนี้ห้ารอบพอดี damage ที่เราทำได้ก็ แปดล้านสามแสนนะครับ โอเค มาประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปตีหอคอยหน่อยละกัน ทดสอบไร้พ่ายนะครับ หรือว่าเป็นหอคอยนั่นแหละ โอเค ตอนนี้ผมมีพลังลบอยู่ห้าแสนนะครับ ผมจะลงแบบลงโหมดยากเลยนะ โหมดยากมัน มันต้องการพลังสามแสนนะครับ แต่เรามีห้าแสน เรามีห้าแสนนะฮะ ยังไงก็ผ่านแน่นอนนะครับ โอ้โห เตียวคับตัวเดียวก็ <laughs> เกือบหมดแล้วนะฮะ โอ้โห คือตอนพลังลบทีมผมสามแสนกับตอนพลังห้าแสนนะตอนนี้คือต่างกันมากนะฮะ damage อะไรต่างๆนี่คือเพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนี้ก็เป็น skill ประสานต่อไปนะครับ เป็น skill เกี่ยวกับการมึนงง พูดยังไม่จบเลยนะฮะ อ่ะ ผ่านแล้วนะครับ อ่ะ เอาป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ มานะ อันไหนใช้ดาวเยอะสุดก็น่าจะดีนะครับ อ่ะ ต่อไปนะฮะ สี่แสนหก นะครับ โอเค ชั้นนี้ชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นต่อไปก็น่าจะ ห้าแสน พอดีอาจจะผ่านยากนะครับ ทีมผมมีสามตัวนะครับ ที่สามารถ ulti ได้ตั้งแต่ turn แรกเลยฮะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วทำไม ulti ได้ตั้งแต่ turn แรกนะครับ เพราะว่ามันเป็นบวกสามนะฮะ มันเป็นขั้นสามนะฮะ มันก็เลย ulti ได้ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ เหมือนกับการตีบวกสี่ของเกม โอ เอ็ม จี สอง เลยนะฮะ แต่ว่าเกมนี้ใช้บวกสามนะครับ โอ เอ็ม จี สอง ใช้บวกสี่นะครับ ในการ ulti turn แรกนะ คือตอนนี้ผมไม่ได้เล่นเกม โอ เอ็ม จี สอง แล้วนะครับ ผมว่าจะมาทำเกมนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ จะมาทำเกมนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมขอเวลาอีกสักไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับ จะมีคลิปเกม อาร์ วี ลงในช่องนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบกันหรือเปล่านะครับ กระแสตอบรับจะเป็นยังไงนะฮะ ผมก็ชักจะไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ได้ทำนะฮะ มันก็จะได้เป็น เอ่อ จะได้แตกต่างนะครับ จะได้มีคอนเทนต์เยอะๆ จะได้มีเหมือนกับเราทานข้าวนะฮะ ก็วันนี้กินส้มตำนะ วันพรุ่งนี้ก็ไก่ย่างนะฮะ ต่อไปก็เป็นแกงจืดอะไรประมาณนี้นะครับ การที่เราลงคลิปหลายๆเกมเนี่ย มันก็ช่วยในส่วนของตรงนั้นนะฮะ ก็คือมันจะได้ไม่จำเจเกินไปนะครับ โอเค อุปกรณ์ฟ้ามา เดี๋ยวผมไปใส่ตอนจบคลิปแล้วกันนะครับ ถ้ามาใส่ตอนนี้เดี๋ยวมันจะไอ้นี่นะฮะ มันจะกินเวลาคลิปนะ เพราะว่าตอนนี้ก็สิบแปดนาทีละ อ้าว โดนตีนะฮะ <laughs> ช่างมันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ผลศึกนะครับ ไป ไปดูคู่นี้กันนะครับ โอ้เป็นวุยนะฮะวุยปะทะง้อนะครับ มีแฮหัวเอียนแฮหัวตุ้นนะครับเขาทูเตียวครับเอียนสีนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตทั้งสองทีมนี้นะครับ อย่างแถวหน้าและแถวหลังของทีมซ้ายมือเนี่ย จะสังเกตเห็นลูกไฟนะครับลูกไฟที่มันอยู่ใต้หลอดเลือดของขุนพลนะฮะ อันนั้นคือค่าโทสะหรือว่าค่าโกรธนะฮะ เกมนี้เรียกว่าค่าโทสะนะครับ ถ้าขุนพลมันบวกสามแล้วเนี่ย ไอหลอดไอก้อนโทสะมันจะเต็มสี่ก้อนนะฮะ ถ้ามันเต็มสี่ก้อนก็แสดงว่ามันอันติได้เลยนะครับ ตอนเริ่มเกมเนี่ยทีมซ้ายมือ เต็มสี่ก้อนทั้งทีมเลยนะครับเพราะว่าตัวก็บวกสี่บวกห้าแล้วนะ skill ประสานแนวตั้งนี่แรงนะฮะ โอ้ผมสังเกตนะ skill ประสานเขาสีส้มสามอันเลยนะ มี damage สูงมีเดี่ยวมีแนวตั้งมีแถวหน้านะครับ ก็คงต้องเล่นนานหน่อยนะกว่าจะมี skill ประสานสีส้มแบบนี้นะครับ ก็นานจนพลังห้าล้านนะฮะ ทีมซ้ายมือพลังเกือบเกือบห้าล้านนะ ทีมขวามือเขามี skill ประสาน หรือว่า skill รวมร่างเนี่ย มีสีส้มแค่หนึ่งอย่างนะครับมีสีส้มชิ้นเดียวนะฮะ ทางด้าน damage ความสามารถก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่สีส้มก็ต้องเก่งกว่าสีม่วงอยู่แล้วนะฮะ ตามหลักของเกม Battle เออไม่ใช่ Battle สิ อ่า อาร์ พี จี Turn Based นะครับ มันก็จะเริ่มดับแบบ สีเขียว เออมันจะเริ่มที่สีม่วงนะฮะสีม่วงสีส้มนะฮะ แต่ผมยังไม่เห็น skill รวมร่างสีแดงนะครับหรือผมยังเล่นไม่ถึงก็ไม่รู้นะ น่าจะยังเล่นไม่ถึงนะครับ โอ้สับแนวตั้งไปนะฮะแรงใช้ได้เลย เอาโอเคตอนนี้สามต่อสี่นะครับ ทีมอ่ะเป็นสามต่อสามแล้วนะครับ ยังไงทีมซ้ายมันก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะฮะทางด้าน damage นะครับค่า stat เพราะว่าพลังรบมันต่างกัน แต่พลังก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะฮะ โอ้โหแฮหัวเอียนแรงมากนะครับ damage ล้านกว่านะเมื่อกี้นะ เรียบร้อยนะครับ จบนะฮะ เป็นพลังสี่ล้านเก้ากับสี่ล้านสามนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแถมให้คู่หนึ่งแล้วกันนะฮะ สี่ล้านหนึ่งกับสี่ล้านสองนะครับไป เป็นฝั่งสี่ล้านหนึ่งชนะนะครับโอ้เป็นวุยกับขุนศึกนะฮะ เป็นวุยปะทะขุนศึกนะครับ เดี๋ยวครับ damage สองล้านนะครับ มันก็ไม่ถึงสองล้านหรอกนะฮะประมาณล้านเก้าแต่ผมพูดสองล้านเฉยๆนะ ก็ ทีมขวามือขุนศึกนะครับ ก็จะมีอีเกียรตินะฮะ เป็นตัวที่ เกียรติสมชื่อนะครับ ไม่ใช่นะฮะ อีเกียรติ ก็ รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าอีเกียรติเนี่ย damage พิษมันโกงนะฮะ มันทำไมต้องควบลิ้นล่ะ มันโกงนะฮะ ไอ้ damage พิษเนี่ยนะครับ ลำพังแค่ damage skill มันโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเพิ่งสังเกตนะครับ ว่าทีมซ้ายมือที่เป็นวุยก๊กเนี่ย ซูมาอี้ด้วยนะฮะ ซูมาอี้ที่เป็นตัวทองนะครับ มีซูมาอี้โจโฉแล้วก็เตียนอุยนะฮะตัวทองสามตัวนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำผิดต้องขออภัยนะครับ แต่ก็มีอยู่สามตัวนี่แหละนะฮะ โจโฉ ซูมาอี้แล้วก็เตียนอุยนะครับ เป็นตัวทอง ส่วนตัวอื่นๆก็เป็นตัวแดงนะฮะ ลื่นไหลจริงๆนะฮะเกมสเปซนะครับ ซี พี ยู ทำงานเต็มที่นะแต่คงไม่ต้องถามว่าเครื่องร้อนไหมนะครับ เออ ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ อุ่นๆนะครับ พออุ่นๆ หิวเลือดไปนะครับ หิวแค่สามเป้านะฮะ เลือดลดช้ามากนะครับ ตอนนี้เหลืออีเกียรตัวเดียวแล้วก็เรียบร้อยนะครับ เป็นเตียวคับเก็บไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับ บันทึกลับสามก๊กในคลิปที่สามของช่องเรา นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบกันนะครับ เพราะว่ายอดวิวก็ เกินหลักร้อยนะฮะแสดงว่าท่านผู้ชมก็ ให้กระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกัน นะครับ ก็ ผมก็จะทำเกมนี้ไปยาวๆนะทำเกมนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ชอบนะครับอยากเล่นมานานแล้วนะครับ มีโอกาสได้อัพโทรศัพท์ใหม่ก็จัดเลยนะฮะจัดเลย โอเคนะครับ ขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดี good night ครับผม สวัสดีครับ